สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางรัสเซียนะครับ ประจำค่ำคืนวันจันทร์ที่ 13 มีนาคมนะครับ สำหรับรัสเซียอังกฤษเยอรมันดาวโจนส์ค่ำคืนนี้รอบแรกนะครับเบาๆไปก่อนแล้วกันครับ เดี๋ยวมาเริ่มฟังกันที่รัสเซียครับ รัสเซียเปิดที่บวกครับ 45674 ครับ 45674 ครับ ตอนนี้ผมคิดรัสเซียลงลบไปเรียบร้อยแล้วครับ ผมก็เลยจับที่ลบนะครับ รัสเซียถ้าขึ้นบวกก็เบาๆหน่อยกันครับ รัสเซียครับคืนนี้ 1 แต้มเท่ากันบนล่างเปิดเรียงตรงโอกาสเบิ้ลเป็นไปได้สูงมากนะครับ ทุกครั้งที่เล่นเบิ้ลควรจะติดตองไปด้วยนะครับ ส่วนตัวผมชอบ 1 ครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 นะครับวิ่งบนรุ่นล่าง 1 2 3 คู่ที่เล็งไว้ก็จะมี จับที่ลบนะครับ 1072 เลขที่ผมวางถ้าท่านถูกใจก็ตามนะครับ เนาะรอบแรกเบาๆไปก่อนครับตามเบาๆไปก่อน 11 71 21 61 นะครับ แล้วก็เบิ้ล66 ครับเนาะ มัด 6 เข้าไปครับ ก็ 3 ตัวครับใครอยากแตะตรงก็เล่น3กลับ6กลับไปนะครับ รัสเซียค่ำคืนนี้ได้แนวนี้นะครับอย่าลืมนะครับผมจับที่ลบนะครับถ้าขึ้นบวกก็เบาๆแล้วกันเด้อ ขอบพระคุณอีกครั้งครับที่เข้ามารับชมรับฟังครับ